ห้า เหตุผลดีๆ ทำไมต้องออกรถกับทาง ISUZU ISUZU EASTERN สวัสดีค่ะ วันนี้ ISUZU EASTERN จะมาให้สาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับ ห้า เหตุผลทำไมต้องออกรถกับทาง ISUZU นอกจากการเล็งรถที่ถูกใจตอบโจทย์ตามไลฟ์สไตล์แล้ว ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกร หรืออาชีพที่ทำการขนของเยอะๆ กระบะก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการขนของค่ะ แต่ถ้าใครเป็นสายลุย สายซิ่ง สายแคมปิ้ง กระบะก็ตอบโจทย์เช่นกันค่ะ หรือถ้าลูกค้ามีครอบครัวใหญ่ All New Isuzu Mu X ก็ตอบโจทย์สุดๆ ไปเลยค่ะ และที่ครีมพูดมาทั้งหมดนะคะ ยังไม่รวมกับ ห้า เหตุผลดีๆ ทำไมต้องออกรถกับทาง ISUZU ของเรานะคะ ที่ครีมเนี่ยจะนำมาให้คุณผู้ชมตัดสินใจเลือกซื้อรถคู่ใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มีอะไรกันบ้าง เราไปดูพร้อมกันค่ะ มากันที่หัวข้อแรกเลยค่ะ หนึ่งนะคะ performance ค่ะ สมรรถนะของตัวเครื่องยนต์ ISUZU เราเนี่ยเป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่าเครื่องยนต์ของเรามีความแข็งแรงประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ไม่มีปัญหา สมรรถนะดีเยี่ยม มากันที่หัวข้อสองนะคะของเรานะคะก็คือการออกแบบภายนอกและภายในของเราค่ะ ISUZU ได้ถูกปรับเปลี่ยนโฉมภายนอกและภายในให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะคะที่ดูเป็นเอกลักษณ์เท่สปอร์ตหรูหราและภายในค่ะที่ดูสวยลงตัวถูกใจทั้งผู้ขับและผู้โดยสารค่ะสามนะคะ เรื่องของการประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ นอกจากรูปลักษณะของตัวรถของเรานะคะ อีกหนึ่งเหตุผลที่ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อ ISUZU ของเราก็คือเรื่องความประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ ISUZU ของเรานะคะ ประหยัดน้ำมันมากนะคะ ช่วยให้คุณลูกค้าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะสี่นะคะ นั่นก็คือเรื่องของราคานั่นเองค่ะ ราคาของเราถือว่าไม่แรงเลยค่ะ เมื่อเทียบกับสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์ของเราภายนอกและภายในนะคะ และการบริการหลังการขายของเรา ถือว่าราคาไม่แพงจับต้องได้คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปแน่นอนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือความมั่นใจในตัวแบรนด์ของลูกค้าแล้วนั่นเองค่ะ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ISUZU ของเราเนี่ยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครองใจอันดับหนึ่งคนไทยมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถ เรื่องการดูแลลูกค้าการบริการหลังการขายของเราเป็นที่ถูกใจลูกค้ามาโดยตลอดนั่นเองค่ะ
แล้วก็เห็นศักยภาพของ ISUZU EASTERN ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ่ายขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมช่าง
อยากให้ทุกคนนะคะลองมาเปิดใจดูนะคะ ทุกรุ่นทุกวัยขับได้หมดเลย
ตอนที่ซื้อรถคันแรกก็คือ ได้เข้าไปสัมผัสกับทางทีมงานขายแล้วรู้สึกว่าประทับใจในส่วนของทีมงานขายตั้งแต่เริ่มขายแล้วก็การบริการหลังการขายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสาระดีๆที่ครีมนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ เพื่อตัดสินใจในการเลือกรถคู่ใจนั่นเอง คุณผู้ชมสามารถนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจได้นะคะ หากใครสนใจสามารถมาสอบถามได้ที่ ISUZU EASTERN สาขาใกล้บ้านท่านได้ หรือว่าติดตามทางเพจก็ได้ค่ะที่ ISUZU EASTERN นะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ